สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้ว ร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านผมตั้งอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซี1จังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ทางร้านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอวัตถุมงคลหลวงพ่อพุทธโสธรจากวัดโสธรที่มีความน่าสนใจมากๆหนึ่งรุ่น นั่นคือเหรียญรูปไข่นะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ หลังภปรนะครับปีพ.ศ. 2531นะครับผม ลักษณะของเหรียญก็ <coughs> เป็นในรูปเนี่ยนะครับด้านหน้าเนี่ยเหรียญเนี่ยนะครับผม ก็เหรียญนี้เนี่ยทางวัดโสธรจัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับในการสร้างพระอุโบสถนะครับหลวงพ่อโสธรหลังใหม่นะครับผม ซึ่งในขณะนั้นก็อยู่สมัยของพระธรรมเสนานีนะครับท่านดอเจียมกุลวณิชนะครับเป็นเจ้าวาดวัดโสธรนะครับผมแล้วก็ โดยมีทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับในหลวงรัชกาลที่9นะครับท่านเสด็จมาพร้อมกับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับสยามบรมราชกุมารีก็เป็นพระอิสริยยศในขณะนั้นนะครับผมท่านเสด็จมาประกอบพระราชพิธี วางศิลาฤกษ์นะครับก่อสร้างพระอุโบสถหลวงพ่อโสธรหลังใหม่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เมื่อวันที่ 19 มกราคม พ.ศ. 2531 นะครับผม แล้วก็ เหรียญเนี่ยที่มีการจัดสร้างเนี่ยลักษณะของเหรียญเนี่ย ก็จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับวัตถุมงคลที่สร้างในปีนั้นเนี่ยในงานนี้เนี่ยก็จะสร้างเป็นเท่าที่ทราบก็เป็นจัดสร้างแค่เหรียญรูปไข่นะครับก็มีพิมพ์ใหญ่แล้วก็มีพิมพ์เล็กนะครับผมแล้วก็ มีเนื้อ ทองคำนะครับเนื้อเงินนะครับแล้วก็เนื้อทองแดงรมดำเนื้ออัลปาก้านะครับผม แล้วก็เหรียญรุ่นนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงเนี่ยก็จะถือว่าเป็นเหรียญรูปไข่หลังภปรรุ่นแรกนะครับที่ทางวัดโสธรจัดสร้างนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นเหรียญ รูปหลังภปรนะครับรุ่นแรกน่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับรุ่น ปี 09 นะครับจะสร้างในปี 09 นะครับ อันนี้เป็นเหรียญอาร์มนะครับหลังภปรนะครับลงของทางเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรหลังภปรนะครับรุ่นแรกจะสร้างในปีพ.ศ. 2509 นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ ก็ หลังภปรรุ่นแรกก็เนี่ยคือรุ่นนี้เลยคือปี 2531 นะครับผม ในหนังสือเนี่ยมีเฉพาะตัวอย่างของเหรียญที่เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับแล้วก็เป็นเนื้อข้างบนนี่เป็นเนื้อเงินนะครับข้างล่างนี่เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ลักษณะของเหรียญก็ถือผมเรียนนะลักษณะเหรียญก็เป็นเหรียญลูกไข่นะครับเป็นเหรียญลูกไข่ นะครับเป็นเหรียญลูกไข่นะครับ เป็นเหรียญรูปไข่แล้วก็ เป็นรูปองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับผมแล้วก็ ตรงขอบเหรียญก็ล้อมด้วยอักขระยันต์นะครับผมแล้วก็ใต้ฐานหลวงพ่อก็มีเขียนคำว่าหลวงพ่อโสธรนะครับลักษณะเหรียญแบบนี้นะครับแบบเดียวกันหมดมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญก็เป็นมี ประดิษฐานพระปรมาภิไธยย่อภปรของในหลวงรัชกาลที่9นะครับแล้วก็ตรงขอบเหรียญเขียนว่าที่ระลึกนะครับในการสร้าง พระอุโบสถนะครับวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับ8 ริ้วนะครับลักษณะเหรียญเป็นแบบนี้นะครับ ก็ที่เรียนนะครับมีการจัดสร้าง มีพิมพ์รูปไข่ใหญ่แล้วก็ไข่เล็กนะครับแล้วก็มีทั้งเนื้อทองคำ เนื้อเงินเนื้อ อัลปาก้าแล้วก็เนื้อทองแดงรมดำนะครับผมโอเคแต่ที่จะนำเสนอวันนี้เนี่ยเป็นเนื้อ เป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อโสธรนะครับแล้วก็ปีพ.ศ. 2501แล้วก็เป็นรูปพิมพ์เล็กนะครับเนื้อทองคำนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองคำสึกน้ำหนักทองคำประมาณ4กรัมนะครับเดี๋ยวมาดูที่องค์จริงดีกว่าสักครู่นะครับ โอเค ก็นี่ครับ ก็ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อโสธรนะครับผม ออกวัดโสธรในปีพ.ศ. 2531นะครับองค์นี้หายากนะครับหายากมากๆเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อโสธรหลังภปร.รุ่นแรกนะครับผมแล้วก็ จะสร้างเพียง2แบบนะครับสองพิมพ์คือพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับก็ที่เรียนก็คือมีเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้ออัลปาก้าและเนื้อทองแดงรมดำนะครับแล้วก็ จะสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกในการสร้างพระอุโบสถหลวงพ่อโสธรหลังใหม่นะครับแล้ว ก็มีวันที่ 19 มกราคม 2531 ก็มีทางในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับเสด็จมาพร้อมกับสมเด็จพระเทพนะครับมาประกอบพระพิธีวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างพระอุโบสถหลวงพ่อโสธรหลังใหม่นะครับนี่คือลักษณะเหรียญด้านหน้า นะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ลักษณะเหรียญด้านหน้าหลวงพ่อโสธรแล้วก็มีเขียนว่าหลวงพ่อโสธรแล้วก็ล้อมด้วยอักขระยันต์นะครับในเหรียญด้านหน้า รูปไข่อันนี้เป็นทองคำพิมพ์เล็กครับน้ำหนักประมาณ4กรัม ส่วนด้านหลังก็ที่ผมเรียนนะครับคือประดิษฐานพระปรมาภิไธยย่อภปร.ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับอันนี้ถือว่าเป็น หลังภปร.รุ่นที่2นะครับแต่ถ้าเป็นนับเป็นเหรียญไข่ก็เป็นรุ่นแรกเลยนะครับผม แล้วก็ตรงขอบเหรียญเขียนว่าที่ระลึกนะครับ ในการสร้างพระอุโบสถนะครับ วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับ8 ริ้วนะครับไม่ซับซ้อนอะไรนะครับเหรียญนี้ ถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับไม่ว่าพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็กหายากมากๆนะครับ ส่วนใหญ่ผมได้แต่พิมพ์เล็กมานะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็น่าสนใจนะครับถ้าเป็นเนื้ออื่นก็ราคาไม่สูงมากนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเบื้องต้น ก็ถ้าใครสนใจดูพระเครื่องพระบูชารุ่นอื่นๆทางร้านผมก็สามารถติดตามผมได้ที่เฟซบุ๊กผมนะครับชื่อจริงผมเลยวรฤทธิ์เจริญลมนะครับ WORARIT CHAROEN แล้วก็ ROM นะครับผมเป็น Facebook ภาษาอังกฤษนะครับผมหรืออีก Facebook ที่ผมสร้างใหม่คือโจ พระโสธรแปดริ้วนะครับผมเลยติดตามทางเพจผมก็ได้เพจผมชื่อร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับโดยท่านเข้า Google นะครับพิมพ์คำว่าร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วก็จะขึ้นเพจผมแหละนะครับหรือ ท่านจาก Facebook ของท่านท่าน search คำว่าร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วก็จะขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ในทั้งทาง Facebook ผมนะครับก็ หรือติดตามผมอีกช่องทางหนึ่งก็มีคนติดตามเยอะคือทาง LINE นะครับผมโดยเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับ LINE ID ผม joseph.w นะครับ joseph.w นะครับก็เพิ่มผมเป็นเพื่อนแล้วเข้ามาดูที่โพสต์ไลน์บูมผมนะครับพวกรายละเอียดเหล่านี้เนี่ยถ้าผมโพสต์ภาพไว้ที่ไหนท่านดูด้านล่างนะครับจะเขียนได้หมดเลยว่าเฟซบุ๊กผมมีอะไรบ้างวลิเจริญลมโจวัดซอน8ริ้วนะครับเพจร้านพระเครื่องโจวัดซอน8ริ้วแล้วก็โพสต์ไลน์บูมผมjoseph.w นะครับ แล้วก็ในนั้นผมจะลงพระเครื่องพระบูชาล้วนๆนะครับพระโสธรนะครับแล้วก็ยาวมากนะครับเพราะว่าเนื่องจากผมเป็นหนึ่งในนักสะสมพระเครื่อง แล้วก็พระบูชานะครับพระเครื่องก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเนื้อทองคำนะครับแต่ไม่ได้มีครบทุกองค์นะครับก็พยายามจะมีแต่มันค่อนข้างยากมากเพราะว่าโอ้ท่านแพงมากนะครับคงไม่ได้มีครบทุกองค์แต่ถ้ารุ่นหลังๆในปีหลังปี30เป็นต้นไปเนี่ยจะมีครบจะมีเยอะนะครับ แล้วก็พระบูชาก็เป็นผมเป็น collector พระบูชาก็จะมีเยอะเช่นเดียวกัน นะครับผม ก็ลองไล่ดูนะครับเพราะว่าทุกรายการที่ผมลงไว้เนี่ยผมมีให้เช่าหมดเลยนะครับเพราะว่าผมมีเยอะบางองค์ผมมีหลายองค์นะครับผม แล้วก็หรือถ้าต้องการดูเป็นเพจกว้างๆนะครับภาพรวมกว้างๆสามารถติดตามผมที่ช่อง TikTok ก็ได้นะครับโจพัสตอน8ริ้วนะครับดังนั้นผมก็แต่ละช่องผมก็ลงรูปไว้นะครับแต่ละมุมนะครับแล้วก็ถ้ามีโบชัวผมก็ลงโบชัวไปด้วยนะครับแล้วก็อธิบายสั้นๆไปเป็นพระรุ่นไหนปีไหนออกอะไรนะครับผม หรือสามารถติดตาม ทาง เพจดังเองเพจก็ได้ครับเป็นเพจดังของทางกรุงเทพนะก็คือเพจท่าพระจันทร์นะครับผมโดย ท่านเข้า Google นะครับพิมพ์คำว่าท่าพระจันทร์ภาษาไทยเราเรือการันนะครับหรือภาษาอังกฤษก็ได้ครับ THAPRACHAN นะครับท่าพระจันทร์แล้วก็ลองเข้าไป search คำว่าโจพระสอน8ริ้วก็จะขึ้นเพจผมแหละแต่เนื่องจากท่าพระจันทร์เนี่ยเขาจำกัดแค่100รายการแล้วก็รายการละเพียง4รูปผมก็ลงเต็มนะครับ100รายการแล้วรายการละ4รูปแต่ต้องการดูจำนวนมากกว่านั้นก็สามารถติดตามผมได้ทาง Facebook ผมหรือ ทางโจพระสอน8ริ้วทางไลน์ซอสนะครับผม แล้วก็ลองไล่ดูนะครับยาวมากเพราะว่าจำนวนรายการท่านเยอะมากนะครับรายน่าจะถึงเกือบ300รายการนะครับผมลองไล่ดูนะครับข้ามปีเลยนะครับผมลองไล่ดูทุกองค์ก็ที่โพสต์ไว้คือมีให้เช่าเลยนะครับผม ก็มีหลายองค์นะครับผม แล้วแต่ต้องการดูองค์จริงแบบนี้นะครับก็ติดตามผมได้ที่ช่อง YouTube ผมนะครับชื่อว่าร้านพระเครื่องโจพระสุธรเมืองแปดริ้วนะครับโดยท่านเข้า YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าโจพระสุธรก็ได้ก็จะเห็นคำว่าร้านพระเครื่องโจพระสุธรเมืองแปดริ้วแล้วนะครับ ก็กดมือเข้าไปนะครับแล้วก็มีทริคนิดนึงคือลอง search คำว่า playlist นะครับลองกดมือไปที่คำว่า playlist ว่าใน playlist เนี่ยผมแยกหมวดไว้นะครับเป็นหมวดหลักๆคือเป็นหมวดพระเครื่องกับหมวดพระบูชาท่านจะได้ ลองมาดูพิจารณากันง่ายนะครับ ก็หมวดพระเครื่องก็แยกเป็นหมวดพระเครื่องที่เป็นเนื้อทองคำแบบนี้นะครับหรือเป็นเนื้ออื่นๆ ก็อีกหมวดหนึ่งนะครับมีทั้งเนื้อ อาบาก้าเนื้อสามกษัตริย์เนื้อกระไหลทองอะไรก็แล้วแต่ก็อีกหมวดหนึ่งนะครับผมส่วนพระบูชาผมก็แยกเป็นพระบูชา ในยุคที่ตั้งแต่ยุคต้นตั้งแต่พศรุ่นแรกตั้งแต่ปีพศ2497นะครับยาวมาถึงปีประมาณปีพศ2520นะครับแล้วก็ลงไว้ ทุกองค์นะครับผมมีนะครับ พระบูชารุ่นแรกก็ปีพศ2497ทั้งแบบพศตรงผมก็ลงไว้นะครับและแบบพศโค้งก็ลงไว้นะลองหาดูนะครับแล้วก็รุ่นที่2ปี2498รุ่นที่3ปี2503 2504 2505 2506 2508 2507ไม่มีพระบูชาหลวงพ่อโสธรนะครับแล้วก็2509แล้วก็ไล่มาถึง14แล้ว1520นะได้ลงในหมวดนี้นะครับ ส่วนไอ้อันนี้ก็เป็นหลังปี2510 2520ถึงปัจจุบันก็ลงพระบูชาเช่นเดียวกันมีทุกขนาดนะครับ3นิ้ว5นิ้ว7นิ้ว9นิ้วแล้วก็12นิ้วนะครับลองดูกันนะครับก็จุดประสงค์ที่ ให้รายละเอียดแบบนี้ก็เพราะว่าสมัยก่อนผมเช่าพระใหม่เนี่ยผมจะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยทราบนะครับว่าพระบูชาหรือพระเครื่องหลวงพ่อพุทธโสธรเนี่ยที่ทางวัดโสธร ให้เช่านะครับหรือหน่วยงานอื่นจัดสร้างและพุทธาภิเษกที่วัดโสธรเนี่ยมีรุ่นไหนบ้างนะครับบางครั้งไม่ค่อยมีข้อมูลหนังสือก็มีแต่รูปนะครับผมพยายามจะ ให้รายละเอียดให้มากที่สุดที่หาได้นะครับแล้วก็ที่มีโบรชัวร์ก็แนบโบรชัวร์เลยว่า วัตถุมงคลต่างๆเหล่านี้เป็นทางวัดโสธรเป็นคนจัดสร้างนะครับหรือเป็นวัตถุอื่นที่วัดโสธรจัดสร้างแต่ไม่ใช่หลวงพ่อโสธรก็มีนะครับแต่หลักๆก็จะเป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อพุทธโสธรที่ทางวัดโสธรจัดสร้างหรือหน่วยงานอื่นจัดสร้างแล้วก็มาพุทธาภิเษกที่ทางวัดโสธรนะครับ ก็เพื่อจะได้ท่านจะได้รู้ว่ามีรุ่นนี้นะน่าสนใจนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย พระเครื่องบางรุ่นรุ่นเก่าๆเนี่ยราคาท่านไม่สูงมากนะครับแล้วท่านได้พระที่เป็นรุ่นเก่านะครับแล้วก็มีหลายแบบนะครับผม โอเคก็ ถ้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อมือถือผมได้ที่ 0818607372 นะครับแล้วก็ร้านผมที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ไม่ไกลทางวัดโสธรนะครับผม ก็ลองเข้ามาดูนะครับแล้วมีโอกาสก็ พาครอบครัวนะครับมากราบองค์หลวงพ่อพุทธโสธรที่แปดริ้วท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับแล้วก็วางแผนดีๆนะครับเช็ค Google หาร้านอร่อยอะไรทานนะในแปดริ้วร้านอาหารอร่อยเยอะนะครับทั้งริมแม่น้ำบางปะกงในเมืองหรือนอกเมืองนะครับของฝากก็อร่อยมากเช่นเดียวกันนะครับผม ก็ส่วนใหญ่ถ้าคนก็จะมาเช่าที่ร้านผมเยอะนะครับหรือส่งไปรษณีย์เยอะเพราะเนื่องจากผมมาจากทางสะสมนะครับผมมาจากเนื่องจากผมศรัทธาบูชาหลวงพ่อโสธรมากๆแล้วก็ปัจจุบันก็จะเป็นนักเป็น collector พระบูชาพระเครื่องหลวงพ่อโสธรเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะค่อนข้างจะมีพระเครื่องและพระบูชา ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเราสามารถแบ่งปันให้เช่าได้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะเช่า พระเครื่องหรือพระบูชารุ่นเก่าทางวัดโสธรส่วนใหญ่ก็จะมาทางร้านผมเหมือนกันเพราะว่า ผมมีให้เลือกเยอะนะครับมีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหลายแสนนะครับพระบูชาก็เหมือนกันนะครับมีหลายหน้าตักนะคนก็ส่วนใหญ่ถ้าจะมาเช่าพระบูชาถ้า พระใหม่ก็ที่วัดโสธรเลยนะครับแต่ถ้าพระเก่าส่วนใหญ่ก็ที่จะมาที่ร้านนะครับเพราะว่าหรือติดต่อคุยกันนะครับเพราะว่าผมมีหลายรุ่นมากๆนะครับรุ่นไหนที่ท่านคิดว่าไม่มีนะในตลาดเนี่ยผมค่อนข้างจะมีนะครับผมเป็นหน่วยจากนักสะสมนะครับแล้วก็มีหลายองค์นะครับโอเคก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากนะครับในฝากกดติดตามทาง TikTok ผม Facebook ผมท่าพระจันทร์ด้วยนะครับทางช่อง YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับติดตามและขอบารมีองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับคุ้มครองให้ทุกท่านนะครับให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมแล้วก็ แคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายร่ำรวยนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีนะครับ